ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะนักตกปลาท่านครับ <laughs> นะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาลองซ้ำหมายนี้ หมายนี้ เป็นหมายที่มา ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วแต่ก่อนมามาแล้วมันกัด กัดแล้วมัน กัดระแวงครับกัดจุบจุบ กัดแล้วมันโดนแต่ใบ แต่ปลาไซส์ที่สวยนะที่กัดนะ กัดใบแล้วลากไป ลากไปวัดปุ๊บปลากระเด็นเลยกระเด็น ผมนึกว่าวัดไม่ติดก็เลยเอาขึ้นมาดูคราวนี้เอ้า มันกัดแต่ใบนี่หว่าเหยื่ออยู่สูงเดิมเลยครับ วันนี้ก็จะมาลองดู ลองดูนะลองซ้ำดูวันนี้จะมาแบบว่า กัดใบใช่ไหมผมจะเอาถอดใบสปินออกเลยถอดใบสปินออกเหลือแต่ตัวเลยแต่แต่ตัวเหยื่อเลย ตัวที่มันจะกัดหรือเปล่าเขาเนี่ย นะครับไปลองดูกันว่าจะกัดหรือเปล่านะไป ครับ กับปลาหมายระแวงครับปลาระแวงนะปลาหมายเนี่ย มาแต่ก่อนมันกัดแต่ใบครับกัดใบแล้วคราบครับ วันนี้เปลี่ยนแผนใหม่ครับเป็น ถอดใบมาตีมันเลย กับกบยางมันตับถอดใบสปินออกนะ นี่นี่ไงนี่ไงโดนไหมล่ะเขาเนี่ย นี่ไงโดนไหมเล่า จึกเลยไงเล่าถอดใบออกจึกเลยอือ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เว้ย ไม้แรกบวกลุย กัดจึกจึกเลย เป็นไรมีตัวใหญ่อยู่ทีนี้ใช้ตัวเล็กก่อน เบิกทางก่อนนะ นี่นะ อ่ากบยางมันตับนะ นี่มันตับถอดใบสปินออกนะครับ มันกัดแต่ใบไงมาแต่ก่อนนะกัดแม่กัดใบวัดทีกระเด็นไป แต่ก่อนมาไซส์ใหญ่นะกัด อะไรเนี่ยเอาไซส์เล็กมาเล่นก่อนเล่นไซส์เล็กก่อน ตัวใหญ่เขาตามมาครับ โอเคนะตัวแรกนะครับเหยื่อผลงานกับเหยื่อยางมันตับมินินะครับ เป็นยางมันตับมินิไซส์ สามจุดห้า เซนนะ โอเคถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวลองดูตัวต่อไปกับหมายนี้แหละ ตัวใหญ่มันยังไม่ขึ้นนะยังไม่เห็นนะ โอเคครับถ่ายรูปก่อน มาลองใหม่ลองใหม่ ต้องเจอตัวใหญ่มั่งแหละนะ มาตอนนั้นมันเจอแต่ตัวใหญ่นะ แต่เจอตัวใหญ่แล้วมันจะกัดกัดแต่ใบนะ คาบใบวิ่งครับ วัดทีกระเด็นกระดอนเลยแต่วันนี้มาเจอตัวเล็กเฉยเลย นั่นไง นี่ตัวใหญ่เนี่ย นั่นน่ะตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่กัดแล้ว ตรงที่เดิมเลยตรงที่ที่ได้ตัวเมื่อกี้เลย กัดปุ๊บ มีโดนเหยื่อ ซ้ำบ่วะ อืม เอา คนละทางแล้วหนู มาขึ้นตรงนี้ เป็นไร ไปเจอตัวฝั่งนี้ นี่ตัวใหญ่มันขึ้นอยู่นั่นนะ ช่างมัน มันกัดลองเป็นฝั่งนี้ดู อืมอืม อืม โอ้โห ตัวใหญ่แล้ว อืม อืม โอ้โห ตัวใหญ่แล้ว มันโฉบมาเลยขึ้นมาโฉบมากัดเลย กัดไม่โดนอย่างเงี้ยอะไรวะนี่ตัวเบลอเลยเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้นะมักใส่เลย ซ้ำมาวะ กัดยังไงวะ เฮ้ย กัดให้มันโดนนี่เอา น้ำมาแล้วเนี่ย โฉบเป็นปลาโลมาเลยอะ แต่ไม่โดนเหยื่อ จะซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ตัวสวยเลยเมื่อกี้เห็นตัวเลย นี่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  หยิบเห็นไหมตรงหน้านี่เองเนี่ย กัดยังไม่ทันโดนเหยื่อเลย สงสัยเสียดายตัวใหญ่เนี่ย ยังกัดไม่โดนเลยไปไหนวะ เออถ้ากัดโดนเหยื่อแล้ววัดหลุดอย่างเงี้ยเออยังแบบ ให้อภัยได้อะนะ นี่ยังกัดไม่โดนเหยื่อเลยไปไหนอะ หายไปเฉยเฉยเลยอะ อะไรวะ เอ้า เห็นนั้นนะมีตัวไหม นี่ เจอตัวแล้วอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นกิ่งไม้ นี่ เจอตัวแล้วอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นกิ่งไม้ ดูดิดูมันกัดดิแปลกๆตรงไหน ตัวใหญ่ด้วยนะตัวเมื่อกี้ ทำป่ะ นี่ทำแล้ว นี่ไงโดนแล้วตัวใหญ่ อืมโดนตัวใหญ่ทักที เฮ้ยกว่าจะโดนได้ นี่ตัวใหญ่นะตัวสวยเลยแหละ หืมกัด ไงล่ะถอดใบออกกัดโดนจนได้นะมัน นึกว่าจะไม่ซ้ำซะแล้วนะนี่ปลาช่อนครับ ไซส์นี้ไซส์สวยแล้วเห็นไหม เล็กตัวใหญ่ตัวนะกับหมายนี้ ครับผลงานของเหยื่อกบยางมันตับมินินะครับ แต่มันตับมินิมินิที่ว่าถอดใบออกนะ ปลาหมายนี้มันเคี้ยวๆไงไม่รู้ มาสองรอบแล้วใส่ใบแล้วมันกัดไม่โดนเว้ย กัดโดนแต่ใบแล้วมันคาบใบไป วันนี้ก็เลยมาแนวใหม่ครับถอดใบออก โดนเลยครับ โอเค ไปลองดูตัวต่อไปกันนะว่าจะมีป่ะ ลองซ้ำสักพักหนึ่ง โอเคครับ นะลองดูสักตัวดิ จะได้ตัวนี้มากกว่า นี่มันก็มีกัดลูกปลาอยู่เนี่ย มันอยู่ใกล้เราเนี่ยอยู่ใกล้เรายืนเนี่ย เนี่ยที่เหยื่อผ่านมาเนี่ยไม่กัดแล้วเนี่ย นี่ไง โอ้นี่ นี่ไงโอ้นี่ อือหือติดจริงว่าหลุดแล้ว อยู่วะ หลุดไปแล้วโอ้ ตัวสวยเลย อือหือติด กิ่งไม้หลุดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม้แตกเลยคราวเนี้ย ดูดิ ลากเข้าไปกิ่งไม้ก็ยังอยู่เลยหลุดเลย อืม ตัวสวยนะเมื่อกี้ ไซส์ใหญ่กว่าตัวที่ได้ตัวที่สองหน่อยนึง เสียดายไหมล่ะคราวเนี้ย เฮ้ย ดีครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาหน้าเข้ามาซ้ำใหม่นะกับหมายนี้นะ อืม ใช่มีตัวเยอะอยู่นะ แต่กัดแบบว่า อืม ใส่ใบมากัดไม่โดนพอไม่ใส่ใบมา นี่ไงทำไม้แตกไปแล้ว <laughs> โอเคครับ ได้สองตัวในถุงน่ะ บนรถนู่น เดี๋ยวคณะก็มาซ้ำใหม่กับหมายนี้ วันนี้ไปก่อนสองตัว เดี๋ยวให้มันย้ำมันใหม่ครับทีนี้ย้ำมันกัดอยู่ครับหมายนี้ โอเคอยู่นะ หลายตัวอยู่ ตัวใหญ่ก็มีฉะนั้นอะที่มานั้นตัวใหญ่มันกัดนะ ไม่มีอะไรครับพอหน้ามาซ้ำใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ไป